สวัสดีค่ะ ทำแบบนี้ไล่ยุงแถมบ้านยังหอมด้วยนะคะ มีเพียงสำลี3แผ่น วันนี้เราจะใช้ขวดน้ำเปล่านะคะ ตัดออกมาให้ได้ตามรูปแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ กรรไกร สเปรย์กันยุงยี่ห้อใดกลิ่นใดก็ได้ค่ะ จะเป็นแบบน้ำหรือเป็นแบบครีมก็ได้นะคะ เลือกกลิ่นสีได้ตามชอบเลยค่ะ ตัดสำลีออกเป็น4ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ คลี่สำลีออกทุกชิ้นเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ใช้สำลีชุบน้ำเปล่า ได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะใส่สเปรย์กันยุง ใส่ลงไปให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ทั่วทุกแผ่นเลยนะคะ ได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะนำไปวางไว้ทั่วบ้านเลยนะคะ บ้านของเราก็จะมีกลิ่นหอม วางไว้ในถังขยะเลยค่ะ ช่วยดับกลิ่นเหม็นของถังขยะได้ค่ะ วางไว้ในบนชั้นรองเท้าค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ